สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของตัว Rich Text กัน ก็คือการใช้ Rich Text บน Power App ก็จะเห็นว่าเวลาเราใช้บน SharePoint เนี่ย เราสร้างข้อมูลหรืออะไรต่างๆ ไม่เห็นมีติดปัญหาเรื่องการใช้ Rich Text เลย เราอยากแนบอะไรเราก็แนบได้ ก็แต่ว่าเวลาเราใช้บน Power App อะค่ะ เวลาเราเซฟข้อมูลเขาจะมีติดเรื่อง limit เรื่องความยาวอะไรของเขาไปด้วยทำให้เราไม่สามารถแนบไปได้นะคะก็เดี๋ยวอันนี้จะทำให้ดูก่อน แล้วก็จะพาทำด้วยกัน ก็เริ่มต้นเลย เราจะทำการกด add ปุ่ม add ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องเขียนโค้ดเอง add เข้ามาแล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนะคะรอสักครู่หนึ่งระบบจะ gen ออกมาให้ แล้วก็อาจจะมีคำอธิบายเพิ่มเติม เสร็จแล้วกด save ระบบจะทำการเซฟข้อมูลลงไปให้นะคะ พอเรากด view ก็จะเห็นว่ามีรูปที่เราเซฟแล้วก็มีตัวหนังสือในเคสนี้ถ้าเกิดมีบางท่านทำตามนะคะอาจจะใช้ Microsoft Edge ใช้ Browser Chrome บางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้ อันนี้แล้วแต่เครื่องของแต่ละท่านเลยนะคะไม่สามารถกำหนดได้จริงๆว่าใครจะใช้ได้หรือไม่ได้อย่างอันนี้เนาะตัว Rich Text เรามีรูปมีตัวหนังสือกล่องข้างล่างจะเห็นว่าเป็นโค้ดแปลกๆเป็น HTML ก็คืออันนี้นัดเอามาให้ดูว่าเวลามีข้อมูลตามเนี้ยตัวระบบจะเซฟข้อมูลเป็นแบบไหน อย่างเช่นอันนี้เป็นโค้ดเนาะแล้วก็มีการเก็บ image ของรูปนี้จะเก็บเป็น path ค่ะ เป็น path เพราะว่าเคสเนี้ยเราไม่ได้เซฟปกติเหมือน SharePoint เวลาเราเก็บก็จะเป็น path โดยใช้ตัว Power Automate เนี่ยช่วยเก็บ ช่วยเซฟรูปแล้วก็ส่ง path กลับมาให้ ก็ตรงนี้ในส่วนของ Power App จะมีโค้ดทั้งหมด 2 จุดไม่นับการใช้งานอื่นๆ ที่เป็นการ reset form new form หรือว่าดูข้อมูลนะคะ ก็จะมี 2 ที่ที่กล่อง Rich Text 1 อัน Rich Text เป็นตัว default ค่ะ ก็คือจะ default ว่าค่าของเราเนี่ยมีค่าหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ให้ดึงมาจากที่หนึ่ง หรือถ้ามีก็ให้ใช้ค่าที่มีอยู่มาใช้งานเลย เดี๋ยวเราพาทำกันเนาะ แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะใน Power App เนาะก็จะมีที่ปุ่ม add ก็คืออันนี้จะเป็นตัว input ที่เป็น add picture กดเข้ามาตรงนี้ก็จะอยู่ใน on select ค่ะ ไว้เช็คว่า data เนี้ยมีข้อมูลหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ปล่อยไป ถ้ามีก็จะมาเข้า loop เพื่อส่งค่าของรูปที่เรา add เข้าไปนะคะ ไปยัง flow เพื่อทำการสร้างรูปโอเคก็ในส่วนของ Power App จะมีหลักๆ 2 จุดเนาะไม่นับการเอาไปใช้งานในด้านอื่นที่เราต้องการเซฟลง flow เอาไป view ไป edit อะไรต่างๆ ต่อมาเป็นในส่วนของตัว Power Automate ค่ะ Power Automate ก็มีแค่นี้เลยค่ะ ก็คือเป็นการรับค่าไฟล์ content ของรูปเนี่ยมาสร้าง แล้วก็ส่ง path ของรูปกลับไป สร้างก็คือสร้างที่ไหน สร้างที่ Library ค่ะ ก็คือเราจะมี Library ตัวหนึ่งไว้เก็บรูปโดยเฉพาะ ก็เป็น library อย่างของน้าจะเป็นตัวนี้ค่ะ ก็น้าอาจจะไม่ได้พาสร้างตัว library ให้ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ แค่สร้าง library ขึ้นมาเลย ไม่ต้องสร้างคอลัมน์อะไรเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็จะเก็บรูปทั้งหมดที่เราเก็บไว้ ตัวระบบอะค่ะ เวลาเราดึงค่า เราก็จะใช้path ที่ตัว Power Automate น่ะส่งกลับไปมาดึงภาพตรงนี้ไปแสดงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเรามาล้างหรือเรามาลบ library ตัวนี้ ตัว Rich Text ที่อยู่ใน Power App ก็จะหารูปไม่เจอเหมือนกันนะคะ ก็คือเก็บให้ห่างจากมือ user ได้เลยอันนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัว list ค่ะ ก็คือ list ที่นัทจะใช้เก็บคอลัมน์ Rich Text นี่แหละ เพื่อที่เราจะ test ให้ดูว่าตัวเนี้ย save ติดจริงๆ ไม่ใช่แค่แปะรูปไปอะไรอย่างนี้ เพราะว่าในเคสของ Power App ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการใช้ flow สร้างอะค่ะ เราแค่สมมุตินะ screenshot รูป สกรีนมา แล้วนัทก็แปะ จะเห็นว่า path เนี่ยยาวมาก ๆ เลยทำให้เกิดข้อจำกัดของตัว Power App เนาะก็จะพิมพ์ข้อความไป พิมพ์ข้อความไปนิดนึง มีคำอธิบายแล้วกด save ก็ถ้าลองกด save ดูจะเห็นว่าข้อมูลที่มามาแค่ชื่อหรือว่าคำที่เราพิมพ์ตัวรูปจะไม่มาด้วยนะคะ เราถึงต้องมีsolution นี้ขึ้นมา ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราดู SharePoint กันแล้วเนาะว่าเรามีlibrary ที่ไว้เก็บรูป ก็คือรูปที่เรา add มาทั้งหมดเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะ add จากที่ไหน ถ้าเกิดเราเลือกเก็บที่เนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลย ห้ามลบ เว้นแต่ว่าเราจะไม่ใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็ตัว list ที่อันนี้นะจะมีแค่คอลัมน์ Rich Text อันเดียวเลยไว้สำหรับ test คอลัมน์อื่นๆ ถ้าเกิดว่าในการใช้งานจริงนะคะต้องมีก็สามารถสร้างเพิ่มมาได้ให้เป็นฟอร์มปกติได้เลยอ๋อก็ Rich Text ส่วนใหญ่เคสแบบนี้ก็จะเป็นการที่เราต้องการให้มีลูกเล่นในการใช้งานเนาะอย่างเช่นตัวหนาตัวเอียงมีขีดเส้นใต้สามารถ add รูปเข้าไปในกล่องเดียวกันได้เลย ซึ่ง single text หรือ multi text ธรรมดาทำไม่ได้นะคะโอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มจากสร้างตัว Power App กันก่อน ก็ใช้ Blank App แล้วก็ Create ได้เหมือนปกติเลยค่ะ ก็ทีนี้เราได้ฟอร์มได้แอปมาแล้ว เราก็ทำการ insert ตัวฟอร์มค่ะ อันนี้เราจะใช้ฟอร์มนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ patch เอง หรือว่าถ้าเกิดต้องการ patch เอง หรือว่าต้องการจัดการ Data เพิ่มเติมเองอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ โอเค พอเพิ่มฟอร์มมาแล้ว เราก็ทำการ add connector ค่ะ ก็ add ทั้งสองอันเลยนะคะ ทั้งตัว library แล้วก็ตัว list ของเรา มี list rich text แล้วก็library เป็น picture rich text test โอเค เสร็จแล้วเราก็ connect data ให้เรียบร้อย จะเห็นว่าพอคอลัมน์ test ของเราค่ะ ที่นัดสร้างไว้เนาะมาหน้าตาเขาจะเหมือนกับกล่อง single หรือ multi-line ปกติเลย ก็ทีนี้เราจะต้องใช้ข้อมูลของเขาค่ะ ลากลงมาก่อน เดี๋ยวเราเก็บเขาไว้ดูโค้ดว่าเวลาเราเขียนหรือว่าเรา add รูปไปอ่ะ ข้อความจะเป็นยังไง ทีนี้ค่ะ เราจะทำการ insert HTML text ที่จะมีฟีเจอร์เยอะๆ ตัวนั้นก็คือจะ insert จากตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ HTML text HTML ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ เป็นอันนี้ค่ะ Rich Text Editor อ่ะนัด add มาผิดอัน ก็คือเป็น Rich Text Editor ที่เราจะมีฟีเจอร์ต่างๆ อยู่ด้านบน ก็ขยายออกมาเพื่อที่เราจะได้เห็นข้อมูลเนาะ แล้วก็ทีนี้จะเห็นว่าในตัวอย่างของเราเนี่ยมีปุ่ม add ตรงนี้ด้วย แต่ว่าอันที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยเขาไม่มี ก็จะเป็น input อีกอันที่เราจะต้อง add เข้ามาเองนะคะ ก็เขาจะชื่อว่า add picture ตัวนี้ เวลา add เข้ามาเขาจะหน้าตาเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างของนัทอ่ะจะแยก 2 ปุ่มนี้ออกจากกันเพราะเมื่อกี้นี่จะเห็นว่าเขาอยู่คนละที่กัน แต่อย่าง default เขาอะค่ะจะมาซ้อนกัน ก็ถ้าเกิดใครถนัดแบบที่เขามาซ้อนกันก็ใช้ได้ แต่อย่างของนัทเนี่ยขอแยกออกดีกว่าอาจจะแก้ตัวเทคนิดนึง ย่อขนาดเขาให้มองเห็นได้ชัดค่ะโอเคก็จะประมาณนี้ในส่วนของฟอร์มของตัว Rich Text ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดตัวนั้นมาใส่กันค่ะ ก็มาดูกันก่อนว่าโค้ดเราทำงานยังไงเนาะดูตรงนี้ดีกว่า โอเค ตรงนี้ค่ะในส่วนของกล่องตัว Rich Text การทำงานของเขาก็คือเขาจะมี collection ตัวหนึ่งที่มาจากปุ่ม ไปเช็คว่า collection ตัวนี้มีข้อมูลหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้เอาข้อมูลเนี่ยมาใช้งาน แต่ถ้าไม่มีให้ดึงข้อมูลเก่าว่า record item อะค่ะ เป็นข้อมูลเก่าที่เคยทำการสร้างมาแล้วจะอยู่ตรงนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาใช้กัน ก็ถ้าเกิดเอามาใส่ครั้งแรกอะค่ะ มันอาจจะยังแดงๆอยู่ เอามาใส่ตรง default ค่ะ ไว้แสดงค่าเนาะ ก็จะเห็นว่าเวลาเราเขียนตรงเนี้ยจะมี add ด้วย var record item test test เป็นชื่อคอลัมน์นะคะ ก็จะเห็นว่าเรามีการดึงข้อมูลเก่าเนี่ยมาโชว์เพื่อเก็บรวมกับตัวคอลัมน์ collection ตัวนี้ด้วยเนาะเพื่อในเคสที่เรามีการ edit หรือว่ามีการแก้ไขเพิ่มรูปเพิ่ม text เข้าไปใหม่เนี่ยข้อมูลเก่าจะได้ยังอยู่ ก็ตอนแรกที่นัดใส่ก็อาจจะยังแดงๆอยู่นะทีนี้เรามาดูที่ตัวปุ่มกันค่ะว่าเขาทำงานยังไง ที่ตัวปุ่มค่ะ ก็จะอยู่ใน on select เลย ก็เวลาเรากดเพื่อ add รูป ถ้าเกิดมีรูปก็จะทำงาน อย่างอันนี้เช็คค่า is blank add media button 1 add media button 1 คือตัวปุ่มนี้แหละ ตัวปุ่มนี้เลยเนาะเช็คว่าค่าปุ่มเนี่ยมีค่าหรือเปล่า dot media ก็คือรูปที่เรา add เข้าไป มีรูปที่เราใส่ไว้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ข้ามไปเนาะอันนี้คือใน loop ของมี ถ้าเกิดว่ามีเนาะเราจะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา ชื่อว่า intro create สร้างตัวแปรเพื่อเวลาเราส่งรูปไปให้ระบบสร้างเนี่ย เขาจะได้ส่งรูปกลับมาเก็บไว้ในตัวแปรของเรา ส่งลิงก์ของตัวแปรของรูป ส่งลิงก์ของรูปมาเก็บไว้ในตัวแปรเนาะก็พอเซตเรียบร้อยแล้วเราทำการ run flow ของเรา อย่างตัวอย่างเนี่ย flow ของเราจะชื่อว่า test picture rich text เนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปสร้าง flow กัน ก็มาดูตรงนี้ก่อนเนาะก็พอเราสั่งให้ run ปุ๊บเราจะทำการส่งตัวไฟล์ไป ไฟล์ก็คือเป็นเนื้อหาของไฟล์เนาะเราก็เลยต้องเก็บเป็นแบบนี้ มี content byte ก็คือ media button media ส่ง name ไปก็ media button file name ส่งเป็นค่าไป dot ด้วย URL URL ก็คือค่าที่เรารับกลับมาเป็น URL เพื่อมาเก็บใน var intro create ตรงนี้ แล้วพอเราส่งไปเพื่อสร้างรูปแล้วก็ได้ URL กลับมาเก็บในตัวแปรเรียบร้อยเนี่ย เราจะทำการ collect collect ก็คือเก็บค่าลงใน collection ตัวนี้ ที่เราเห็นในกล่อง Rich Text เมื่อกี้เนี่ย เอาค่ามาจากตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราจะทำการเก็บค่ารวมโดยเราใส่ path ลงไป อันนี้เป็น path เนาะ เพราะว่า path ที่ส่งมาจากตัวแอปอะค่ะ จะเป็นเหมือน path ในส่วนของไฟล์ เป็นชื่อไฟล์เฉยๆ หรือว่าเป็นชื่อไฟล์บวกโฟลเดอร์ด้วย 1 กล่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยจะต้องมีต้น path ให้ อย่างของนั้นเนี่ยเป็น fusionso.sharepoint.com แล้วก็มีการใช้ชื่ออะไร โฟลเดอร์ชื่ออะไร ก็ถ้าเกิดวิธีการหาก็คือเรามาที่กล่องของเราอ่ะมาที่ต้นทางนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ก๊อปตัวนี้ นี่ก๊อปตั้งแต่ https เลย มาจนถึงตรงนี้ก็คือเก็บมาถึง site เลยนะคะ ก็ของแต่ละท่านชื่อก็จะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราอยู่องค์กรชื่อว่าอะไรนะคะ ก็ตรงนี้จะต่างกันในทุกๆคนเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น var intro create ก็คือค่าที่เรารับมา แล้วก็ and ในการปิดค่านะคะ เพื่อให้เป็นไปพิมพ์ข้อมูลต่อ คีย์ข้อมูลต่อให้การเก็บ Rich Text เนี่ยเก็บข้อมูลได้ แล้วก็ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ โอเคก็เก็บไว้ใน on select ค่ะ ก็ถามว่าทำไมถึงก๊อปมาทั้งอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าตัวชื่อของปุ่มอะค่ะ เวลาเรา default อะเขาจะมีชื่อคล้ายๆกันอยู่แล้ว เพราะอย่างของนัทอะก็คือสร้างแอปใหม่เลย ชื่อของปุ่มตัวเนี้ยมันก็เลยจะเหมือนกัน อย่างอันเนี้ยใช้ได้ หรือว่าอย่างอันเนี้ยนัทยังไม่ได้ทำการสร้างหรือว่า add flow เข้ามา ก็เลยยังมีปัญหาอยู่ หรือว่าตัวนี้ว่า intro create URL เนี่ยเขายัง fail อยู่ เพราะว่าตัว flow มีปัญหา มันก็เลยจะมีปัญหาต่อเนื่องกันมาด้วยนะคะก็ทีนี้เราจะต้องไปสร้าง flow กันก่อนนะขอกด save ไว้ก่อนนะคะเผื่ออินเทอร์เน็ตมีปัญหาโอเคทีนี้เรามาที่ฝั่งของ flow กันบ้าง flow จะทำหน้าที่รับค่าจากตัว Power App มาสร้างอย่างของนัทจะเลือก Instant Cloud Flow เลย ก็ test Rich Text Demo Rich Text Demo อันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะตั้งชื่อว่าอะไรเลยนะคะ ก็ตั้งชื่อตามโปรเจกต์ที่ทำอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกตัว trigger เริ่มต้นเป็น when Power App call a flow นะคะ แล้วก็ create ขึ้นมาโอเคของนัทขอใช้เป็นดีไซน์แบบเก่านะคะ ก็ถ้าเกิดท่านไหนถนัดแบบใหม่ก็ใช้ตามนั้นได้เลย ทีนี้เราทำการ add input กัน เราจะต้องรับค่าไฟล์มาจากระบบนะคะ ก็เป็นไฟล์ content อันนี้นะปล่อยไปเลย ทีนี้พอเรารับค่ามาแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการสร้างไฟล์ create ไฟล์ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือก site address ของเรา ก็คือเราต้องการจะเอาไฟล์ไปเก็บไว้ที่ไหน อย่างของนัทเนี่ยอยู่ที่ site ที่ชื่อนัทวดี folder path ก็เลือก path ของโฟลเดอร์ของเราว่าจะเก็บไว้ที่ไหน ของนัทเก็บไว้ที่ picture rich text test ตัวนี้ก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ file name file name ตรงนี้ยังไม่มีเราข้ามไปก่อน file content เลือกตัวนี้มาเนาะเพราะว่าเราส่ง content มาแหละ ทีนี้ file name ค่ะเราจะทำการ copy file content ตัวเนี้ย เพื่อมาแก้ไข expression ของตัวอันนี้ใหม่ เพราะว่าเราจะเอาแค่ name เนาะก็ลบตัวนี้นิดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน content byte ตัวนี้เป็นคำว่า name กดโอเคค่ะ ระบบก็จะสร้าง trigger ตัวนี้ขึ้นมาให้ เสร็จแล้วค่ะ พอเราสร้างไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการส่ง path กลับไปที่ตัว Power App ของเรา ก็ทำการ response ค่ะ SE response ตัวนี้ถ้าเกิดเวลาใช้อะค่ะ ถ้าอยากจะใช้เพื่อให้ส่งค่ากลับหลาย ๆ อันจะแนะนำให้ใช้ในเคสที่ ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีนะคะ เพราะไม่งั้นตัว Power App อะเขาจะไม่รอค่า ทีนี้เราจะส่งกลับไปเป็น text เนาะเราส่ง URL กลับไปเขาเป็นประเภท text URL ก็คือ URL นี้คืออะไร ก็คือค่าที่เรามาจากปุ่มนี่แหละ ที่พอเรา run flow ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มี .url ตัวเนี้ยคือค่าที่เราจะต้องส่งกลับไป ค่าที่ส่งไปคืออะไร ของนัทจะเป็นค่า path อย่างนี้แค่นี้เลยนะคะ ในส่วนของ Power Automate ก็เซฟรอเขานิดนึงแล้วก็เราจำชื่อ flow ตัวนี้ไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปค้นหาใน Power App ต่อ โอเค เซฟเรียบร้อยแล้ว Rich Text Demo เราก็มาที่ Power App กลับมาที่นี่ แล้วก็เลือก Power Automate ค่ะ กด 3 จุด Power Automate แล้วก็ Add Flow เข้ามา CH Picture Rich Text ของเราจะชื่อ Rich Text Demo นะคะ ก็บางครั้งระบบเขาก็จะช้านิดนึง ก็อาจจะต้อง refresh หรือว่ารอเขาสักครู่มาแล้ว Test Rich Text Demo นะคะ ก็ add เขาเข้ามาเลย โอเค เสร็จแล้วพอเรา add เข้ามาค่ะ เราจะเอาชื่อเขามาใส่ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เราดึงโค้ดมาเนาะ แล้วเราเอาชื่อ flow ตัวเก่าเขาอะมาใช้ แต่ว่าจริงๆอะเราไม่ได้จะใช้ flow นั้นเนาะทำให้เราอะไม่ได้ add flow เข้ามา แล้วทำให้ตัวเนี้ยแดงด้วย ก็คือใช้งานไม่ได้นั่นเอง เราก็พิมพ์ชื่อ flow ที่เราจะใช้จริงๆไป เขาก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ก็คลิกค่าเกินมาก็ลบออก จะเห็นว่าค่าไม่แดงแหละ เพราะว่าฝั่งตัวเนี้ยเขาก็เก็บตัวแปรได้แหละ แปลว่าตัวแปรข้างล่างก็จะสามารถเอามาใช้งานได้ แต่ว่าตรงนี้จะยังแดงอยู่ เพราะว่าเราไม่รู้จักว่า record item นะคะ เรายังไม่ได้สร้างตัวแปรขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาสร้างนิดหนึ่ง ก็คือ add gallery เข้ามาค่ะ เพราะว่าเราจะทำในเคสที่สามารถดูข้อมูลเก่าได้ด้วยเนาะเป็น list text ก็คือจะให้แสดงข้อมูลว่าเรา add อะไรเข้าไป อย่างอันเนี้ย list ของนัทอะมันจะเป็นชื่อเป็นค่าเก่าที่มีอยู่แล้วนะคะ เวลา add เข้ามาปุ๊บมันก็เลยจะไม่ใช่ค่าว่าง โอเค เดี๋ยวจะเก็บไว้แค่ตัว next arrow นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดึงค่ามาให้ดูด้วย ก็ทำการ add html text ที่เราใส่ผิดเมื่อกี้เข้าไปใหม่ก็คือตรงนี้เราจะไว้โชว์แล้วว่าค่าที่เราต้องการดูคือค่าอะไรตรงนี้ ก็จะเป็น list item dot test ก็คือชื่อคอลัมน์ของเรานี่ค่ะ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคอลัมน์ไม่สิ เป็นกล่องที่ไว้แปลงค่าของคอลัมน์ HTML text เนี่ยให้ออกมาเป็นค่าที่เราอยากดูแล้วก็ทำการ เซตค่าให้เขาค่ะ เพื่อที่จะได้โชว์ข้อมูลตรงนี้ก็คือ next arrow ที่มากับ default ของตัว gallery นี่แหละค่ะ เราจะทำการเซตค่าก็คือ set var record item เมื่อกี้เจอ var record item ตัวนี้ไม่ใช่แบบนี้ เราจะต้องเป็นการเซตทั้งก้อนเข้าไปว่า set var record item ด้วย this item this item ก็คือค่าที่เราจะทำการกดนั่นเอง แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการเคลียร์ collection นิดนึงเพื่อไม่ให้มีค่าเก่าซ้ำเข้าไป clear clear call window create image นะคะ เคลียร์นี้ออกไป แล้วก็ใส่ตรงนี้ semicolon ตกไปนิดนึงโอเค ทีนี้เดี๋ยวตัวระบบก็จะเอาค่าตัวนี้มาแสดงได้แหละ เราก็มากลับมาที่ฟอร์มนิดนึง อันนี้จะไม่ใช่ส่วนของโค้ดของ Rich Text แล้วนะคะ จะเป็นเหมือนกับว่าเราจะทำข้อมูลให้มาแสดงต่อไปได้ยังไง หรือว่าจะเอามาเพื่อไป edit ต่อได้ยังไง ก็ มาที่ฟอร์มของเรา แล้วก็ item ค่ะ item ตัวนี้ไว้ดึงค่านะคะ ก็จะทำการ look up ที่ list ของเรา list rich text test โดยให้ id มีค่าเท่ากับ var record item dot id อันนี้ก็จะเป็นโค้ดเบื้องต้นเลยที่เราจะใช้กัน ถ้าเกิดว่าเรากดปุ๊บ ค่าก็จะมาแหละ เราก็จะโชว์ค่าที่เราใช้งานจริงๆด้วย ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเป็น multi-line จะได้เห็นเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีปุ่ม reset แล้วก็ปุ่ม submit ด้วย submit ก็คือเก็บค่าลงไป submit form ฟอร์มนี้ชื่อว่า form 1ค่ะ แล้วก็ reset form เพื่อที่จะให้ค่ากลับมา reset form form 1แล้วก็ของนัทจะ new form ด้วย เพื่อให้ตัวฟอร์มเนี่ยเป็นแบบพร้อมให้กรอกข้อมูลใหม่ ชื่อเอามาที่ on success เอาไปไว้ตรงนี้ on success ทำการ reset form และ new form เมื่อ submit เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเคลียร์ collection ของเราออกนะคะเพื่อไม่ให้ค่าค้าง ก็ที่ใส่ในปุ่ม view ปุ่ม next arrow เมื่อกี้ก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะเคลียร์ค่าออกไปค่าตรงนี้นะก็จะเอามาเก็บไว้ในปุ่ม reset ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราจะทำงานคล้ายๆกันโอเค แล้วก็ตรงนี้ให้ชื่อ save ปุ่มนี้ให้ชื่อ clear AR clear ข้อมูลนะคะ data card form 1 แล้วก็ให้ default ของ form เป็น new นะคะ เพื่อที่เวลาเราเข้ามาใหม่อ่ะจะได้มีตัวฟอร์มเนี้ยโชว์ไว้อยู่ เคลียร์ข้อมูลไปเลย โอเคมีเคลียร์ข้อมูลเสร็จแล้ว เราต้อง reset เซตตัวแปรเมื่อสักครู่นะคะ ว่า record item ให้เป็น blank ไม่งั้นค่าก็จะค้างอยู่ที่เรากดไม่ติดมาสักครู่โอเคไม่ทันละแล้วกดเคลียร์ข้อมูลก็หายไป มีข้อมูลอยู่ก็กดเคลียร์ ทีนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้พอเรากดวิวอ่ะ กล่องข้างล่างเขาไม่ได้ดึงข้อมูลมาให้ดูว่าจริงๆเราควรจะเป็นข้อมูลจากที่ไหนก็จะเอาค่าของเขาเนี่ยมาใส่ไว้ ระบบจะได้รู้ .html text โอเค อ่ะ มาแล้วค่ะ เราก็จะให้ตัวการ์ดนะคะ เก็บเซฟค่าจากตัว Rich Text ด้วยเหมือนกัน ก็จะมาที่อัปเดตตรงนี้นะคะ อัปเดตตัวเก่าจะเก็บค่าจากกล่องนี้ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ค่ะ ก็คือ html text โอเคทีนี้เรามาลอง test กัน ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะคะ ก็ก่อนอื่นนะจะทำการ add รูปก่อน เลือกรูปมาสักอันหนึ่งแล้วก็ทำการ add แปลว่าระบบตัวนี้ทำงานได้ ตัว flow ทำงานได้อยู่นะคะ สามารถ add รูปเข้ามาให้เราได้ แล้วก็ทำการ save ได้ด้วย ก็มาดูตรงนี้นิดนึงว่ารูปเข้ามาแล้วไปอยู่ตรงไหน ก็จะดูอันล่าสุดนะคะนี่ค่ะ ก็จะเห็นว่ารูปมาเก็บตรงนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเราลบออกหรือว่าโฟลเดอร์หายไปหรือไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่เห็น แล้วก็ add คำนิดนึง save เข้าไป นี่ค่ะ จะเห็นว่าค่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในเคสนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะต้อง add แค่รูปเดียวหรือว่า add แค่นิดเดียวแบบห้ามพิมพ์เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะใช้ limit ตามPower App ที่เป็น Rich Text ปกติเลยว่าได้ทั้งหมดกี่บรรทัดกี่ตัวอักษรอะไรอย่างนี้ ว่าเดี๋ยวนัดลอง add หลายๆรูปดูได้ไหมนี่ค่ะ ก็จะมีรูปมาต่อกัน แล้วก็พิมพ์นิดนึง save ลงไป ระบบก็อยู่นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวระบบเนี่ย save มาทั้งสองรูป แล้วก็คอมเมนต์ที่เราเขียนไปใต้รูปเนี่ยก็คือมีทั้งหมดเลยนะคะ ก็ระบบจะเก็บอย่างนี้ ก็คือสมมติเรามีรูป2อันก็จะคั่นมาทีละรูปนะคะ ต่อด้วยตัวหนังสือแล้วก็รูปเหมือนเวลาเราเขียน HTML ปกติเลยค่ะ ก็อันนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วก็นั่นเห็นว่า เราสามารถ adapt ไปถึงขั้นที่ว่า แนบหลาย ๆ รูปแล้วก็กด save เพื่อให้ไปทีเดียวได้ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีติดหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือสอบถามมา ทีหลังได้นะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะมีพี่ ๆ เขาไปช่วย support ว่าเราควรจะไปยังไงต่อค่ะ ก็สำหรับของนัดวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ